ใช่แล้วฉันดูพวกคุณมาสักพักแล้ว และฉันเลื่อนการพบคุณออกไปตลอด พวกคุณดูเหมือนประเภทชอบก่อปัญหา และเราก็มาถึงที่นี่แล้ว แต่พวกนั้นกำลังเข้าใกล้ประตูอีกบานมากแล้ว และฉันต้องจำเป็นต้องเริ่มเตรียมตัวแล้ว ยิ่งมีข้อเสนอมากยิ่งดี ไม่ต้องถามอีกโดนัท เซ็นสัญญาเลยตอนนี้
สัญญาเพื่ออะไร คุณได้อะไรจากสิ่งนี้
เอ้ยอย่าไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยโดนัท มันบ้าขนาดนั้นเลยเหรอที่เชื่อว่าฉันแค่พยายามจะช่วยคุณ เพื่อนของคุณทุกคนก็เห็นด้วย และดูสิว่าพวกเขาสนุกกันขนาดไหน
ฉันคิดว่าพวกเขาติดอยู่ในสถานที่ที่ถูกออกจากเกมของทูแต่คุณกลับเก็บพวกเขาไว้ที่นั่นทั้งหมดที่ติดอยู่ ทำไมฉันถึงต้องเซ็นสัญญานี่ด้วยล่ะ
คือคุณคุณไม่ใส่ใจเลยเหรอ สำหรับแขนของคุณเลยเหรอโดนัท มันสำคัญนิดหน่อยใช่ไหมล่ะฮะ หรือคุณไม่ต้องการเอาแขนคืน
แน่นอนว่าฉันต้องการกลับคืนมา ฉันทนแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว ฉันจะไว้ใจได้อย่างไรว่าข้อตกลงจะไม่ทำให้คนอื่น
แล้ว
คุณไม่เบื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างเหรอโดนัท
เดือดร้อน
การมุ่งมั่นความสนใจไปหาผู้อื่นหรือการช่วยเหลือทีมที่วุ่นวายที่คุณอยู่เอ้อดินสอช่างน่ารำคาญจริงๆนะหงุดหงิดมากที่เธอเข้าร่วมเกมนี้ด้วย และคุณก็ต้องรับมือเกี่ยวกับเรื่องนี้มาตลอด มันช่างไม่ยุติธรรมสำหรับคุณเลย แต่คุณใช้เวลามากมายกับมุ่งความสนใจไปที่คนอื่น แต่ตอนนี้คิดถึงตัวเองก่อนนะ ทุกคนต่างก็เห็นแก่ตัวทั้งนั้น มันยุติธรรมแล้วเนาะ ดังนั้นคุณคิดว่ายังไงบ้างล่ะ เอาไม่มีใครเลยที่ ที่ ก็ได้ ไม่อยากทำข้อตกลงใช่ไหม ได้
เดี๋ยวไม่นะ เดี๋ยวก่อนคุณจะทำอะไรล้อเล่นใช่ไหม
ถ้าคุณไม่เห็นแก่ตัว ฉันก็คนเป็นอย่างนั้น ถึงเวลาอีกครั้งแล้ว
ไม่ไม่
ไปบอกเพื่อนๆของคุณด้วยว่าการไม่เชื่อฟังฉันจะส่งผลยังไง ถ้าพวกเขาสามารถเข้าใจคุณนะ <laughs> ลาก่อนโดนัท ไร้ประโยชน์